เจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อาตมาพระมหาธินาถคติโรอยู่ที่หน้าพระธาตุจอมผา แล้วก็พร้อมๆกันก็หน้าวิหารพระนอนปางเสด็จดับขันธปรินิพพานซึ่งกำลังสร้างอยู่ นี่พระธาตุจอมผากับท้องฟ้าแบบนี้นะ ท้องฟ้าสวยงามแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ทุกวันนั่นแหละนะท้องฟ้าก็เป็นฟ้า ฟ้าก็ยังเป็นฟ้าอยู่นะ ใต้ร่มอโศกก็ยังให้ร่มเงาอยู่นะใต้ร่มอโศกที่ มีใบแบบนี้นะร่มอโศกที่มีใบแบบนี้ แล้วก็ร่มโพร่มไทรของเรา ก็ยังให้ความร่มเย็นกันอยู่ แล้วก็สิ่งที่ดีๆก็ยังทำกันต่อไป ฝากความดีไปถึงท่านผู้ฟังทั้งหลายที่อยู่วปทสามโคราชจสสามร้อยเอ็ดจสสี่ยโสธรและจสห้าชัยภูมิ ฝากความดีนี้ไปถึงทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เอ เอ็ม สถานีวิทยุเครือข่าย เสียงธรรมของพระพุทธเจ้าเพื่อปัญญาตรัสรู้นะ พระมหาเถระพูด เฟซบุ๊กไลฟ์เมื่อไหร่เสียงก็ไปที่วิทยุเหล่านั้นเมื่อนั้นขอบคุณนายสถานีทุกนายสถานี ที่ดูแลเสียงจากภูผาสูงไปอย่างสถานีของท่านเป็นอย่างดี ขอบคุณคุณสุภชัยเจรวนนท์คุณเนตรนะที่ คอยจัดแจงเรื่องนี้ให้สำเร็จนะเป็นธรรมะ ที่ส่งไปตรงตรงถึงทุกๆท่านตอนเช้าก็ธรรมะจากภูผาสายหน่อยก็ธรรมะจังหัน และสายมาหน่อยก็เป็นธรรมะจากหน้างาน จากหน้าพระธาตุจอมผาบ้าง หน้าผาบ้าง หน้ามหาวิหารบ้างภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพานบ้างนะ ก็เป็นธรรมะ จากมือถือเครื่องหนึ่ง ที่คุณสุภชัยถวายแล้วก็ส่งตรงไปยังทุกท่านผ่านซิมของทรู แล้วก็ใช้งานอันนี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะ ตามภาพเลยมาดูว่าหน้างานของเราเป็นอย่างไรอย่างไรกันบ้าง ญาติโยมก็มาบูชาอิฐมวลเบาตามภาพนั้นเลย สร้างมหาวิหารกับพระมหาธินาถ ก็ได้หนึ่งร้อยบาทก็ได้ร่วมสร้างร่วมกัน อันนี้ญาติโยมก็เดินทางมา เมื่อวานนี้ก็ไม่มากวันจันทร์ ก็ราว หกสิบเจ็ดสิบ คน ซึ่งปกติ <laughs> เยอะ โควิดก็มาน้อยๆก็ดีแล้วนะ ถึงมาน้อยวัดป่าภูผาสูงก็เปิดมหาวิหารอยู่นะ เปิดมหาวิหารอยู่เปิดพระธาตุจอมผาอยู่ เปิดท่านทำบุญกับมหาวิหารเปิดให้ท่านเข้ากราบพระธาตุจอมผาทั้งภายในภายนอกและเปิดให้ดูวิวบริเวณผาต้านลม ผา รากไทร ผาต้นเล็กนะ ก็บริเวณนี้เปิดให้อยู่นะ เสียง เลื่อยวงเดือนดัง นั่นบอกว่าช่างทำงานแล้ว นั่นหมายถึงการสร้างมหาวิหารก้าวไปอีกขั้นแล้วนะ เสียงเลื่อยวงเดือนของช่างชอบ แล้วก็ช่างคมนะ ตอนนี้ช่างชอบช่างคมเขาทำอะไรกันวันนี้ ทำแบบตัวนี้แบบตัวนี้ แบบตัวนี้เรียกว่าแบบบัว ที่เราเทปูน เทปูนทับข้างเมื่อวานนี้ วันนี้เราจะเทแบบบัวเรียกว่าทับหลังบัวตัวนี้ ดูว่าช่างจะทำสำเร็จได้ถึงสองบัวไหม ช่างมาตัดแต่เช้าแล้วช่างคมแล้วก็ชอบนะ ทั้งสองช่างก็จะมีความชำนิชำนาญ และทำงานให้กับวัดเป็นอย่างดีนะทั้งชอบทั้งคมก็ เมื่อวานก่อนนี้ก็ทำบุญกับวัดป่าภูผาสูงด้วยนะ มาร่วมบุญด้วยร่วมบริจาคด้วยร่วมสร้างด้วยเช่นเดียวกัน น่าปลื้มใจเนาะ ช่างมาวัดมาวัดก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส เกิดคุณงามความดีขึ้นมาในใจ และช่างเหล่านี้ก็ต้องแต่ออกพระมาท่านเห็นแต่ตัวเล็กๆเห็นแต่ตัวเท่ากับภูเบศนี่เลย พระมหาธินาถมาอยู่ที่นี่ปีสามเจ็ด ปีสามเจ็ดนะ <laughs> มาอยู่ที่นี่ปีสามเจ็ดนะคิดดูว่าเด็กๆเหล่านี้จะอายุเท่าไหร่ สามสิบเจ็ดนะตัวนี้มันปีเท่าไหร่สองห้าหกสี่มันเป็นกี่ปีเข้าไปแล้วล่ะ ไม่ใช่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีเข้าไปแล้วหรอ อ่าปีมันปีสามเจ็ดนะนี่ก็ปีหกสี่นะ อ๋อก็คิดดูสิมันก็นานแล้วนะนะ เจ็ดนะแปดเก้าสิบโอ้โหมันจะจะสามสิบปีอยู่แล้วเชียวเหรอนี่อ่ะมาอยู่นี่นะ อ่าถ้าสามเจ็ดแล้วก็ถ้าหกเจ็ดแล้วก็สามสิบปีละ แต่ตอนนี้หกสี่นะ ก็ยี่สิบกว่าปีใกล้ๆสามสิบปีเหมือนกัน ด้านนี้แม่ชียังทำงานของแม่ชี แม่ชีราตินนะก็มีหน้าที่ปั่นปูน ก็ยังปั่นปูนทุกวันแล้วก็ ถึงเวลาก็มาตามหน้าที่ตรงทุกวันเลยทีเดียว ส่วนสามเณรก็ยังช่วยงานหลวงตาพระมหาธินาถได้อยู่ สามเณรประดุกนะสามเณรภูเบศนะ อันนี้หน่อยภรรยาชอบก็กำลังช่วยกับสามเณรประดุก เพื่อจะดึงอิฐก้อนอิฐขึ้นไป ด้านบนบนโน้น ด้านบนบนฝั่งนี้กำลังก่อปิดฝั่งนี้แล้วนะมีโอเป็นคนก่อแล้วก็เชิดใจทนอยู่ด้านบนโน้น แล้วบนขึ้นไปอีกมีครูบาโตสมานต้อยเพียขันธา อยู่ด้านบนบนโน้นขึ้นไปอีกนะ อ่าก็เรียกได้ว่า อ่าทุกๆคน ตั้งใจถวายแรงถวายงานกันจริงๆเลย อ่าทุกคนตั้งหน้าตั้งตาจะทำงานให้สำเร็จจริงๆนะ ส่วนในเสาเสาบนบนนี้ ปุ้งปังปุ้งปังอยู่ด้านบนอาจจะมองไม่เห็นถนัดนั่นก็คือวินัยนะ กำลังจะเข้าแบบ แบบทับหลังด้านบนเจาะไว้ก่อน เมื่อเจาะเสร็จทีมของโคสิตา โคสิตาแล้วก็ตานี ก็จะขึ้นไปผูกเหล็กนะ เหล็กได้ตัดไว้บ้างแล้วนะ แล้วก็ตานีก็ไปซื้ออุปกรณ์หัว หัวสกรูอยู่คุณสมานทำถวาย ไปรับหัวสกรูเพราะว่าหัวสกรูมันหมด มันเรียกว่า หัวสกรูมันสกรูไม่ไปแล้วมันลื่นแล้วมันลูดนะหัวมันลูดนะ ก็ตานีก็ลงไปเอา แล้วก็เป็นศรัทธาของคุณสมานธรรม ถวายปัจจัยหัวสกรูนะ ด้านบนโน้นวินัยนะวินัยทำงานด้านบนโน้นนะ อันนี้หน้างานเป็นแบบนี้ ที่เราได้เห็น หน้างานของการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน พี่น้องญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกัน เรามีการทำงานนี้อยู่ทุกวัน อิฐมวลเบาวันนี้จะมาส่ง เหล็กสามนิ้วเหล็กสองนิ้ววันนี้จะมาส่ง เมื่อวานนี้ก็มีผู้บริจาคเรื่องเหล็กเข้ามาขอบคุณอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เหล็กมาส่ง แต่ยอดของผู้บริจาคกับเหล็กที่เราสั่งก็ยังห่างกันอยู่ หมายความว่าเราสั่งไว้จำนวนเท่านี้แต่ว่าเงินบริจาคก็ประมาณครึ่งครึ่งนะ ครึ่งครึ่งของยอดที่เราซื้อของมา ก็ร่วมบุญกันได้อีกนะ ร่วมบุญกันได้อีกกับเหล็ก เหล็กสามนิ้ว หนึ่งพันเจ็ดสิบบาทสองนิ้วห้าร้อยสามสิบบาท อิฐมวลเบาก็หนึ่งร้อยบาทเมื่อกี้เดินผ่านก็มีญาติโยมทำบุญกัน ทำบุญเสร็จก็ยกเข้ามาก่อเลยนะในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ถ้าใครอยากจะทำบุญแบบได้ก่อเลยก็รีบๆมาที่วัดป่าภูผาสูงและรีบมา สร้างบารมีกัน แล้วก็เมื่อก่อเต็มแล้วก็เป็นอันอันจบในเรื่องก่อ คิดว่าเรื่องก่อจะต้องจบภายในเดือนนี้ทั้งหมด อิฐมวลเบาก็น่าจะจบภายในเดือนนี้ทั้งหมด ก็ยังจะเหลือพื้นนะ พื้นนี่ใครจะมาช่วยเรื่องพื้นได้บ้าง พื้นนี่รอตัวอย่างส่งมา พื้นนี่รอตัวอย่างส่งมาอยู่นะแล้วเอาให้มาเห็นกันต่อหน้าต่อตาว่าพื้นสวยแค่ไหนรอทางคุณพลอย แล้วก็แอดเวิร์ดนะส่งเรื่องพื้นมาเอาพื้นมา พระอาจารย์ขอดูพื้นซึ่งเป็นพื้นหินจากเทือกเขาหิมาลัย ว่าหินจากเทือกเขาหิมาลัยจะสวยเท่าใด ที่จะมาปูพื้นมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ที่มีตารางเมตรราคาสูงถึงตารางเมตรละ ตารางเมตรจุดสี่สิบสี่นะหนึ่งตารางเมตรจุดสี่สิบสี่เนี่ยสามพันกว่าบาท ต่อต่อตารางเมตรครึ่งครึ่งเกือบครึ่งนั่นแหละ จะสวยหรือไม่สวยขอดูงานก่อน ขอดูหินก่อนที่จะมาปูที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้เป็นบุญกุศลที่ทุกท่านสามารถร่วมบุญได้เลยนะไม่ได้ปิดกั้นแต่อย่างใดว่า คนมีเงินเศรษฐี มีหน้ามีตาเป็นอะไรอะไรในสังคมเป็นอะไรไม่ต้อง พระมหาธินาถลูกชาวบ้านหลานชาวเมือง กินอยู่ขี้โคลนขี้ตมกินโคลนสาบควายมานี่แหละ เราสร้างบารมีด้วยกันได้ทุกคนทุกคนทุกท่าน แล้วก็พระมหาธินาถก็เป็นพระติดดินอย่างนี้นะ ติดดินอย่างนี้แล้วก็ไม่มาพูดโปรโมตตัวเองนะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้พระดิบพระดีอะไรนะ แต่พาสร้างความดีอย่างนี้นะ ถ้าดิบดีแล้วก็คงไม่สร้างความดี <laughs> ถ้ายังไม่ดิบดีก็ยังสร้างความดีกันต่อไปให้ถึงดี และว่ายอดถึงยอดดีเลยทีเดียวนะ นั้นสามเณรกำลังคล้องอิฐมวลเบา อ่าคล้องอิฐมวลเบาเพื่อจะ ผูกแล้วก็ส่งขึ้นไป สามเณรกำลัง กำลังคล้องนะ พอคล้องเสร็จแล้วทางนี้ก็ดึง และข้างบนเชิดใจทนก็คอยรับ แล้วก็โอก็ก่อ วันนี้ก็สามจุดงานก็คือก่อแผงนี้ แผงปิดหน้าบันด้านนี้ด้านทิศเหนือ ของมหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ แต่ว่าการทำในแผงหนึ่งที่มีความสูงขนาดนี้ต้องใช้ถึงห้าคน ข้างบนสองผูกหนึ่งแล้วก็ชักลอกหนึ่งคนต้องใช้ถึงห้าคนต่อหนึ่งจุดนะ ส่วนแบบนี้ก็ต้องมีคนมาช่วยหลวงพ่อชุบุญแล้วก็ ครูบา ขวัญหรือว่าครูบากัลยาณจิตโตก็น่าจะมาช่วยทาง วินัยเพื่อจะทำการเข้าแบบ แต่จะเข้าแบบได้ก็ต้องเจาะก่อน เจาะแล้วให้ทีมของโคสิตา นำ ขึ้นผูกให้สำเร็จ แล้วเราก็จะได้ปิด ปิดแบบเข้าไปแล้วก็เท ปูนเข้าไปเลยนะ อันนี้มีหน้างานหลายคนก็รออยู่ว่าใครหนอ <laughs> ใครหนอที่รักเราเท่าดวงใจแล้วก็จะมาช่วยเราเท่าชีวิต <laughs> ใครหนอ ที่จะมาช่วยสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ให้เกิดความสุขสำราญในจิตใจ ใครเล่าใคร จะมาแบ่งปันความดีงามจากนี้เรากันไป แบ่งปันกันไป ด้วยบุญด้วยกุศลเหล่านี้ ใครเอ่ยใคร จะมาแสดงน้ำใจต่อเราแล้วก็สร้างร่วมกับเราให้สำเร็จก็ต้องดูกันในวันนี้ ดูกันต่อไปในวันนี้นะ ฉะนั้นท่านทั้งหลายฟังพระมหาธิราช ก็ฟังไปเถอะนะเพราะว่าพระมหาธิราชพูดไม่มีสคริปต์ ทุกอย่างที่พูดที่เทศทุกวันไม่เคยไม่เคยดูหนังสือไม่เคยอ่านตำรานึกได้อะไรก็พูดไป มันหมดยุคแล้วนะที่จะไปดูตำราอ่านหนังสือมาเทศมาพูด หมดยุคจริงๆนะ มีอะไรก็แสดงกันไปเลยพูดกันไปเลย บอกกันซื่อๆบอกกันซื่อๆบอกกันใสๆไปดีกว่า พูดใสๆใจเบิกบานดีกว่านะ อันนี้งานจุดนี้เดี๋ยวเขาก็จะประกอบแบบตรงนี้ วันนี้ช่างแดง ไม่อยู่ไปธุระก็เรื่องช่างแดงก็หยุดไป ก็ยังมีคนคุณตู่รัชดาวันรัตนศรีนะ ก็จะมาร่วมงานร่วมสร้างในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และญาติโยมที่ผ่านไปผ่านมา ญาติโยมก็ร่วมบริจาคอิฐมวลเบาได้ด้วยเช่นเดียวกัน สาธุอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งมาเราไปกองไว้ตรงโน้น ใครมาเขาก็เขียนเขาก็จารึกชื่อเอาไว้ เพื่อร่วมสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้เป็นบ่อบุญแล้วก็มีดอกไม้ให้บูชากราบไหว้พระธาตุจอมผา เอาละใครเล่าใครที่จะมาช่วย เราในวันนี้ก็มาดูกันสักพักหนึ่ง ใครเอ่ยใคร ใครหนอใคร ใครหนอรักเราเท่าชีวิต ก็จะมาช่วยกันนะสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานให้สำเร็จร่วมกัน อะไรนี้คืออุบายแห่งบุญ กุศโลบายแห่งกุศล พูดไปแปดทวีปก็อ้อมมาเพื่อสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานนี่แหละ ฉะนั้นอย่าไปอ้อมค้อมให้มันเสียเวลาข้ามน้ำข้ามเรือข้ามแพ อธิบายผลาอานิสงส์มากมายเลย มาทำมาทำเถาะมาทำให้มันแล้วๆซอยกันนี่ <laughs> เหมือนกับจะทำนาอธิบายสรรพคุณข้าวนั่นแหละแต่ไม่ไถสักที อย่างนี้กับบอแมนเด้บอแมนเด้นะ เอาให้มันแมนแมนนะสามเณรช่วยกัน สามเณรก็ช่วยผูก ช่วยผูกช่วยดึงช่วยลากนะ อันนั้นด้านบนนั้นก็ต้อยสมานเพื่อคัญชานะ เต็มที่เหมือนกันด้านบนคูบโต คูบโตคูบต้อมแหละ ด้านนี้วินัยกำลังเจาะเสาต้นนี้อยู่ เสาต้นที่เจ็ดนี้เราก่อเพียงสองชั้นแล้ววันนี้จะต้องทับหลังในชั้นที่สามต่อไป ส่วนเสาอื่นเนี่ยหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นแล้ว สี่ชั้นชั้นละสองเมตรสองเมตรยี่สิบนี่ก็ยังไม่ถึงอีกนะ ก็ยังไม่ถึงเพดานนะอ่า สองเมตรยี่สิบสี่ครั้งนี่ยังไม่ถึงนะ ยังต้องก่อขึ้นไปอีกนะ เราน่าจะทับหลังอีกรอบก็น่าจะถึงแล้วล่ะนะ ถ้าทับหลังอีกรอบก็น่าจะถึง ด้าน ด้านบนสุดฝ้าเพดานแล้วนะอันนี้คือการก่อ ในการ ทำเสาก็คิดว่า สัปดาห์นี้นะ สัปดาห์นี้แหละนะ สัปดาห์นี้แหละถ้าทีมของศิษย์สายแข็ง มาลุยกัน ก็คิดว่าสัปดาห์นี้เรื่องเสาเจ็ดต้นนี้ น่าจะสำเร็จนะ น่าจะสำเร็จ เพราะว่า เลยไม่มากนักนะ แต่ถ้าลุยเต็มๆที่หนึ่งวันสองวัน แต่เสาต้นนี้ก็ต้องก่อด้วยนะ ก็คิดว่าไม่เกินสัปดาห์นี้หรอก พระอาจารย์คิดว่าน่าจะสำเร็จถ้าอิฐมวลเบาเรามาส่งวันนี้ อิฐมวลเบาครบนะ อิฐมวลเบาครบแล้วก็ คนก่อมาครบในสัปดาห์นี้น่าจะสำเร็จน่าจะปิดเรื่องก่อเสาณภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพานได้นะ ก็ต้องลองกำลังกันดู ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนเพียงใด ตอนนี้สามเณรกำลังส่ง ผูกถังแล้วก็ส่งปูนขึ้นไปให้ข้างบน ดึงขึ้นไปลากขึ้นไปอย่างนี้ทีมเจาะก็เจาะนะ ทีมปั่นปูนก็ปั่นปูน ทีมประกอบแบบก็ประกอบแบบ นี่แหละคือหน้างานจริงๆส่วนด้านบนบนเรือนยอดเวฬุวันกลันทปะนิวานิปาปะสถานของเรา ป่าไผ่ด้านบนมหาวิหารพุทธปรินิพพานที่ให้เหยื่อกระแตของเรา ต้อยสมานอยู่ด้านบนโน้นคูบโต ถ้าคูบโตมาอาจจะนำคูบต้อมมาด้วยนะมาเพื่อ ทำงานด้านบนบนโน้นแล้วก็วิศวกรเอกริน ก็น่าจะต้องมาดูหน้างานในวันนี้เช่นเดียวกัน ก็สาธุอนุโมทนากับทุกๆคน หลายๆท่านร่วมบริจาคและโอนจตุปัจจัยเข้ามา ร่วมสร้างวาสนาบารมีร่วมสร้างคุณงามความดี มองไปหลวงพ่อชุ่มบุญเข้ามาแล้วแล้วมองไปด้านนอกนู้นเห็นคนถือดอกไม้ อยู่บริเวณเรือน เรือนดอกไม้ของเรา ถือดอกไม้กราบพระธาตุจอมผาอย่างเบิกบานใจอย่างมีความสุขใจมากๆเลย เห็นเขาเดินแล้วก็ถือแล้วเขาก็ยิ้มเขามีความสุขกับบรรยากาศที่เย็นๆ บรรยากาศหน้าผาที่หนาวๆตอนนี้ทั้งเย็นทั้งหนาว <laughs> ในขณะที่บ้านเมืองเขาร้อนแต่ที่นี่ตอนณตอนนี้นะหน้าผา โดยเฉพาะลมหน้าผานี่เย็นเลยแหละ ลมหน้าผามันมากระทบร่างกายของเรา ก็เย็นเลยล่ะนะกุฏิที่ติมริมหน้าผานี่ก็เย็นเลยนะ หลวงพ่อชุ่มบุญมาแล้วแล้วก็คงได้ขึ้น ประกอบแบบกันแล้วในวันนี้นะกับครูบา อ่าครูบาขวัญหรือว่าครูบากัลยาณจิตโตนะ ก็จะได้ทำงานกันต่อไปต่อไป ขอบคุณทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน และทุกๆท่านที่ร่วมถวายแรงถวายงานกันณเวลานี้ไม่ว่าจะจุดต่างๆที่แม่ชีดูแลงาน จุดต่างๆจุดลานจอดรถก็เป็นหน้าที่ของแม่ชีจารุธรรมา แม่ชีจารุธรรมานี่ก็ดูแลตรงนั้นคอยดูคนไปคนมา ก็ลำบากแม่ชีเหมือนกันนะในวันที่จะต้องได้พักผ่อน ก็ต้องคอยดูคนเพราะว่ายุคโควิดเนาะ ใครไม่ใส่แมสใครไม่ล้างมือใครแต่งตัวไม่เรียบร้อย ก็ต้องบอกต้องกล่าวต้องสอนเพราะวัดเป็นสถานที่สอนคนดัดคน ถ้าไม่ถูกที่ถูกทางแต่งตัวไม่เรียบร้อย หรือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางรัฐเขาทางวัดก็ต้องเตือนต้องบอก เพราะว่า เป็นการป้องกันการกระจายของโรคติดต่อ เอาล่ะหน้างานเป็นแบบนี้ ความดีเป็นแบบนี้ที่เราทำกันอยู่ณเวลานี้ วันนี้ก็จะน้อยๆนะ หมายความว่ามีพระอาจารย์แล้วก็เณรแล้วก็พระแล้วก็คนใกล้ชิดติดกับวัด คนอยู่ในวัด เท่านั้นแหละวันนี้แล้วก็มีสมานเพียคัญชานอกวัด และคุณตู่รัชดาวันนอกวัดเข้ามา และอาจจะมีใครมาบ้างก็ต้องดูในวันนี้ก็มีเชิดใจทน แสงดาวกรสันเทียประมาณนี้นะ ส่วน นอกวัดก็มีประมาณนี้ส่วนในวัดของเราก็ จะมีมาเวลามีเทปูนหรืออะไร โดยเฉพาะการจะเทสูงๆในภาคบ่ายวันนี้ ก็ต้องเอาลอกไปติดตั้งแล้วก็ชักลอกขึ้นไปเพราะว่าสูงเลยแหละนะ ในวันนี้สูงขึ้นไปกี่เมตรหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าเมตรนะ สูงไปเก้าเมตรกว่าๆเกือบสิบเมตรเนี่ย เราคงจะหิ้วกันไม่ได้แน่นอนทั้งปูน แหงนหน้าแหงนตาอย่างนี้คงหิ้วไม่ได้นะคงจะต้องชักลอกแล้วก็ เตรียมการกันให้ดีในวันนี้ คงจะต้องเรียกแม่ชี แม่ขาวนะแล้วก็คนของวัด เข้ามาถวายแรงถวายงานกันให้สำเร็จประโยชน์สำเร็จผลในวันนี้ ก็ต้องสาธุกับทุกท่าน เหนื่อยยากก็ต้องพาทำนี่แหละนะ ลำบากก็หยุดไม่ได้เหมือนพ่อแม่พาทำไร่ทำนาทำสวน ก็เห็นบ่นว่าลำบากกันทุกปี ทำไร่ปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกข้าว บ่นว่าลำบากทุกปีขาดทุนทุกปี แต่ท่านก็พาทำทุกปีเหมือนกัน ชีวิตมันคงเป็นอยู่อย่างนี้อันนี้เหมือนกันจะลำบากลำบน แต่อันนี้ไม่มีขาดทุน มีแต่ได้กำไรคือบุญกุศลคุณงามความดี คำว่าขาดทุนไม่มีเพราะว่าเป็นการสร้างบุญนี่ไม่เหมือนอย่างอื่น ลงทุนกับบุญลงทุนกับกุศลไม่เหมือนอย่างอื่น เอาคำว่าขาดทุนมาใช้คงไม่ได้หรอกนะ ก็มีแต่ได้กำไรในทางคุณงามความดีต่อไปนั่นแหละนะ อันนี้เป็นหน้างานจริงๆร่วมบุญได้ญาติโยมทั้งหลายเครดิตใช้ที่อาตมาพูดนี้ อ่าก็จะ มี โพสต์ขึ้นมาจากบุมบิวตี้ก็เอาบัญชีนั้นไปร่วมบุญร่วมกุศลได้ เวลานี้การได้จตุปัจจัยมาร่วมสร้างร่วมทำ ก็มาจากพระมหาธินาถพูดอย่างนี้แหละ พูดเพื่อบอกเหตุบอกผลบอกทานกถาถ้อยคำกล่าวถึงทานถึงศีลถึงสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติ กล่าวถึงผลและอานิสงส์และคุณงามความดี กล่าวถึงความเบิกบานใจและสิ่งที่เป็นประโยชน์ ที่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อแผ่นดินเมื่อเช้านิเทศแล้วในธรรมจังหัน ไปฟังกันหน่อยนะในธรรมจังหัน เราสร้างเพื่อแผ่นดินจริงๆนะ และส่วนหนึ่งที่ยโสธรครูบาคง กำลังทำกุฏิอยู่ นายกนัชโนโคตรภักดีคอยดูแลและครูบาคงคอยกำกับการอยู่ตรงโน้น และมีช่างที่รับเหมากันไว้แล้ว ทำงานให้ที่นาบุญสร้างกุฏิให้กับครูบาคง เราซื้อของไว้แล้วเราก็จะต้องซื้อเพิ่ม และส่วนค่ารับเหมาก็จะต้องไปจ่ายกัน เวลาเขาทำงานตามวาระที่เขาทำ นี่คือเรื่องราวดีๆแล้วก็เรื่องราวที่เป็นสิริมงคลมากมายหลายอย่างหลายประการ ที่เราได้เห็นคุณงามความดีเหล่านี้ก็น่าประทับใจกันเยอะแยะ และเป็นคุณงามความดีที่ประทับอยู่ในจิตใจของพวกเราทุกๆคน สาธุอนุโมทนากับสิ่งที่ดีๆใน ในที่นี่ด้วยและที่อื่นๆด้วยนะความดีไม่ได้อยู่ที่เดียวหรอก อยู่ที่นี่ด้วยอยู่ที่อื่นด้วยและอยู่ที่ไหนๆด้วย และอนุโมทนากับทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการที่เป็นคุณงามความดี และอาตมาสร้างวัดนี้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อคุณงามความดี ดำรงคงไทยและวัฒนธรรมของเรา และจารีตประเพณีอันดีงามของแผ่นดินและชาติของเราสืบไป รักษาเอาไว้ว่าเรามีประวัติศาสตร์ เรามีประวัติศาสตร์ เรามีความดีอันนี้ ซึ่งประวัติศาสตร์ที่เรามีและที่ผ่านมาในอดีต ส่งผลมาถึงเราทุกวันนี้เราก็ไม่ลืมประวัติศาสตร์นั้น และเราทุกคนมีประวัติศาสตร์มีความเป็นมาแบบไทยๆ แบบที่เรียกว่ามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คู่เคียงกันมาโดยตลอด เป็นสยามตราสามไตรตลอดมาและก็จะตลอดไป นี่คือสิ่งที่ดีๆในวันนี้ก็พูดท่านทั้งหลายได้ฟังกัน อนุโมทนาบุญกันแล้วก็นี่วันนี้ แปดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่วันอังคาร จารึกเอาไว้ภาคเช้าภาคเช้า แห่งการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานจารึกเอาไว้เป็นประวัติ การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานการลืมว่าวันนี้หนึ่ง เราประกอบแบบบัวและจะติดตั้งและจะเทในวันนี้ ช่างชอบและก็คมกำลังทำอยู่เป็นบัว ซุ้มหน้าต่างเล็กด้านทิศตะวันออกเรียกว่าด้านยักษ์นะ ด้านยักษ์นะ กำลังประกอบอยู่ในวันนี้ สองก็คือด้านฝั่งทางด้านทิศเหนือ มีการก่อปิด ก่อปิดแผงสุดท้ายทางด้านทิศเหนือ เป็นแผงที่อยู่เหนือประตู ซุ้มประตูทางเข้าด้านทิศเหนือ กำลังก่ออยู่ในวันนี้ จารึกอันที่สองอันที่สาม ด้านบนบนโน้นต้อยสวรรค์เพียคันธาคูบโต และกำลังทำอยู่ด้านบนโน้นเป็นเรือนยอดมหาวิหารพุทธปรินิพพานเป็นการต่อเหล็กเป็นการยัน ให้แข็งแรงเรียกว่ายันกระดูกให้แข็งแรง เพราะว่าถ้าไม่แข็งแรงแล้วเวลา เหล็กที่ยันไว้เอาออกมันจะยุบลงมา วันนี้มีการยันให้แข็งแรง ตามหลักวิศวกรรม อันนี้ก็ต้องไล่ยันถ้ามีคนเจ๋งๆเข้ามาก็จะเชื่อมรอยเชื่อมที่ยังไม่แน่นหนามั่นคงให้แข็งแรงต่อไปต่อไป อันนี้คือสิ่งที่ดีๆก็ดูว่าวันนี้วิเชียรเฮาบ้านอ้วนจะมาไหม หรือว่าพรณรงค์ จะเข้ามาหรือเปล่าก็ดูไว้กันไปแต่ตอนนี้ยังไม่เห็น แต่ว่ายังมีผู้ทำงานต่อเนื่องกันไปสมาน เพียคันธาและคุบโตจะอยู่ด้านบนบนโน้น อันนี้คือหน้างานจารึกเอาไว้ในประวัติการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานในวันนี้ในภาคเช้าในวันนี้ขอเจริญพร